ก็ยังกลับไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นโควิด
เราเป็นโควิด
แหม <laughs> บีบแตรเก่งมากที่เนี่ย แล้วคือนอนทั้งคืนอ่ะ ปิ้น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  <laughs> ถือว่าโชคดีจังเลยเพราะว่าเราได้มาเที่ยวในช่วงที่มันเป็นโควิดเนาะ อืม อร่อยอ่ะ อืม Cheers!
Yay! Say aloha!
Smile!
Hey!
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วที่จะไปพิพิธภัณฑ์ museum นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ขอพ็อปเยอะและสวยไว้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พิพิธภัณฑ์ museum เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่ามัมมี่นะคะ ทุกองค์เนี่ยก็ได้ย้ายไปที่อีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งแต่วันนี้เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์เก่านะคะ ที่เคยเก็บมัมมี่ไว้ ก็จะสวยปังแค่ไหน เมื่อวานหา reference รอไว้แล้ว ไปดูกันดีกว่าค่ะ
I come with you.
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าโรงแรมนะคะ Hi
Hi.
Can you say uh hi in Arabic?
أهلا وسهلا بكم في مصر
โอ้
في شتايجن برجر.
<laughs> ชื่อกัน
You're welcome. أهلا وسهلا. Bye bye.
<laughs> เอ
Hey, welcome to Egypt.
ว้า
Assalamu alaikum.
อัสสลามุอะลัยกุม
Welcome, welcome. Hundred welcome.
เย้ <laughs> นี่นะคะเรากำลังจะเดินจากโรงแรมเราไปที่ Egyptian Museum นะคะ คือมันไม่ไกลมันสามารถเดินได้นี่อยู่ตรงหน้านี้เอง นี่อยู่นี่แล้ว ไกลมากแค่เดินมาก็ถึงเลย คือเขาก็พยายามนะคะ แบบว่าทุกชิ้นที่แบบสามารถมาประติดประต่อกันได้ คืออารยธรรมของเขาคือแบบค่อนข้างแบบเลิศจริงๆ ก็เข้าไปตรงที่เป็นของตูตานคาเมนมัมมี่นะคะ ก็คือเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วก็ไม่ให้ถ่ายรูป ข้างในเขาแบบเป็นทองหมดเลย เป็นโลงศพทอง ก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็เขาก็เก็บรายละเอียดทุกอย่าง คือแม้แต่เครื่องประดับของเขานะคะ ก็เก็บเอาไว้ คือที่เนี่ยเขาแบบค่อนข้างอารยธรรมเขาแบบดีสวยแบบสวยมากๆจริงๆ คือ Amazing มาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ museum ของอียิปต์นะคะ ก็คือเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเขา จะบอกว่าเขาสามารถทำได้ยังไงกับหินก้อนใหญ่มากอะ่ะแล้วก็มาแกะสลักนะคะ คือเขาเล่าเรื่องราวผ่านการแกะสลัก แล้วก็สีที่เขาใช้ก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่มาได้ยืนยาวนาน อย่างที่เราเห็นมัมมี่ไปใช่ไหมคะก็คือมัมมี่ก็สภาพยังดีอยู่เลย ทั้งๆที่ผ่านมาหลายพันปีแล้ว ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวที่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่โบสถ์สวยมากให้ดู ที่นี่นะคะค่าเข้าก็หนึ่งร้อยแปดสิบของอียิปต์นะคะ ห้ามแต่งตัวโป๊อย่างออยวันนี้ใส่มาก็ต้องปิดคลุมขาไว้ แต่ของเขาสถาปัตย์เขาใหญ่มากๆใหญ่มากๆจริงๆแล้วที่นี่เข้ามานะคะเกิดสมมติว่ามีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยกล้องใหญ่ก็คือไม่สามารถเข้าได้ ก็ต้องเสียตังค่ากล้องเข้ามาด้วย อันนี้เป็นวิวที่ เออสวยมากทุกคนเห็นพีระมิดไหมตรงนู้น อันนี้ก็คือเป็นวิวที่เราเดินเมื่อวาน ได้เห็นไคโรทั้งเมือง ตรงนี้ อ้ายสวยมากๆเลยนะคะ นี่คือเราได้เห็นวิวของไคโรทั้งเมืองเลย สวยมาก ต้องมานะคะจริงๆที่นี่ใครที่แบบว่ามาถึงแล้วเราจะรู้สึกอันนี้มันว้าวแล้ว แต่พอเรามาเห็นอย่างนี้อีกมันว้าวอีกคือมันเป็นความธรรมดาที่มันไม่ธรรมดาจริงๆแล้วมันยิ่งใหญ่มากค่ะ ข้างในคือสวยมากทุกคน ให้ดูว้าวแบบยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ คือแบบอลังการมากข้างใน ดูสิ สวยมาก หมายถึงเรานะที่สวย ตอนนี้นะคะเราก็หิวมากๆ เวลาที่นี่ก็สองทุ่มกว่าก็ได้นี่มิสมาเลเซียนะคะ ก็เราจะไปกิน เค เอฟ ซี กันก็คือมันอยู่ไม่ใกล้กับโรงแรมเรา โชคดีที่ว่าเรามาอยู่ใน downtown อะไรเงี้ยมันเลยแบบง่ายที่เดินทาง ก็คือเพื่อนบอกว่าเดินประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีไม่ไกล ก็อย่าเดินไปดีกว่าค่ะ ช้อปปิ้ง Let's go ถึงแล้วนะคะ เค เอฟ ซี ของเรา มาดูกันว่าที่นี่ เค เอฟ ซี เขาจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะคะ เขามีขนมปังมาให้ด้วย มาถึงคิวไก่แล้วนะคะ จิ้มซอสมะเขือเทศ อืม ไก่เขาอร่อยอ่ะ ทำไมเพิ่งได้เจอ เค เอฟ ซี นะ อร่อย ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดใครดูอยู่แล้วหิว ก็กินอิ่มแล้วนะคะ ก็ค่าเสียหายของมื้อนี้ไปก็คือ แปดสิบสาม ค่าเงินของอียิปต์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทของไทยนะคะ ได้
น่องหนึ่งสะโพกสองขนมปังหนึ่งชิ้นเฟรนช์ฟรายอีกโบ๊ะโบ๊ะแล้วก็
สลัดอีกด้วย แล้วก็น้ำเปล่า ออยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านะคะ เพราะจริงๆแล้วเขาให้เป๊ปซี่ แต่เราไม่ชอบกินเป๊ปซี่ก็กินน้ำเปล่าแทน มื้อนี้ก็อิ่มท้องในราคา หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านขายไอศครีมนะคะ คือเป็นร้านคนมาต่อคิวซื้อเยอะมาก เราก็เลยแบบมาลองว่ามันเป็นยังไง ช็อกโกแลตพีช yes ชูกัน อืม ดี อืม อร่อย กลับไปร้อยโลแน่เลยอะ Good morning นะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบสาม แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้ตั๋วเดินทางกลับแล้วก็คือวันที่ สิบห้า และวันนี้เราจะไปเที่ยวที่พีระมิด <laughs> และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ สำคัญมากๆ เพราะว่าออยแต่งหน้าแล้วก็คือจะไม่มีการกลับมา touch up อะไรอีกแล้ว และออยใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ เป็น History of Blue นะคะ คือดีมาก จะบอกทุกคนคือมันเป็นแบบอย่างเงี้ย กระจายมันกระจายแบบละอองดีมาก แล้วตัวนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องของ moisturizer นะคะ anti aging ก็คือช่วยให้เครื่องสำอางอยู่ได้ทนนาน แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์หน้าไม่แก่นั่นเอง ก็คือหน้าเด็กและสวย คือตั้งแต่ใช้ในการประกวดมาคือขวดนี้เอาอยู่มากๆ ช่วยในเรื่องของการทำให้แต่งหน้าเครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานมากเวอร์ บอกเลยรักมาก พร้อมแล้วไปเที่ยวดีกว่าค่ะ ถึงแล้วนะคะ ใครที่บอกว่าอียิปต์โอ้ยร้อนเปล่ามาดูพีระมิดร้อนไม่เลยนะคะ แดดอาจจะแรงหน่อยสวยมาก <laughs> ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบสุดยอดมาก โอเค เรากำลังจะพันหัวกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค อ้าว so cute นี่ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่พีระมิดแล้วมาดูกันแล้ว แล้วก็คือจะเป็นพีระมิดอันใหญ่ก็คือเป็นของฟาโรห์อันเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นของเหล่ามเหสีของเขานะคะ คือใหญ่มากคือเราคิดว่ามันเล็กอะเนาะแบบมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อะคือเขาทำเป็นใหญ่มากแล้วก็สวยมาก Cheese! Smile! Say hello! Hey! เดี๋ยวเราจะขึ้นน้ำอุ่นกันแล้วนะ You can! ตอนนี้นะคะเราก็มาขึ้นรถไฟที่อียิปต์ครั้งแรกของเราเลย <laughs> มาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือลงมาแล้วก็จะไปที่โรงแรมเรากันค่ะไม่ใกล้ไม่ไกลเลย How much? How much this?
Five piasters.
Five
Five.
Five pound. Oh, very cheap อะสิบบาทไทยถูกมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเที่ยวในไคโรประเทศอียิปต์นะคะ วันนี้ก็จะมานั่งสรุปให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันคือ วันนี้ออยแอบจดไว้ เพราะว่ามันเยอะมากกับการที่เรามาประกวดครั้งนี้แล้วก็มาเที่ยวในเมืองไคโรในประเทศอียิปต์นะคะ อย่างแรกเลยก็เป็นประสบการณ์ที่มันหาซื้อไม่ได้จริง ๆ ที่บอกว่ามันไม่สามารถหาซื้อได้แล้ว บางอย่างเราก็ไม่อยากซื้อ <laughs> คือมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับออยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่นวัดแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่เลยพี่แวน พี่แวนก็คือเป็นเหมือนกับเป็นคุณแม่อีกคนนึงเลยเพราะว่าคอยช่วยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสาร คือตอนที่ออยรู้ว่าออยติดโควิดนะคะ ก็คือคนแรกที่ออยนึกถึงเลยก็คือพี่แวน เพราะว่าพี่แวนเป็นคนที่จัดการเรื่องตั๋วบิน เอกสารในการกักตัวต่างๆนะคะ ก็ได้พี่แวนก็ต้องขอขอบคุณพี่แวนแล้วก็ขอบคุณพี่นวัดนะคะบอสใหญ่ของเราคือเขาเรียกว่าองค์กรมิสแกรนด์เนี่ยทำให้ออยได้รู้ว่าแบบไม่มีองค์กรไหนที่ดีที่สุดเท่ากับองค์กรมิสแกรนด์ของเราแล้ว เพราะว่ามีการควบคุมมาตรการอย่างดี มีการจัดงานอย่างถูกต้องตามระเบียบ แล้วก็สาวงามที่มาประกวดใน Miss Grand International เนี่ยก็ปลอดภัย รวมถึงออยเนี่ยได้อยู่ในครอบครัว Miss Grand ใช่ไหมคะ พี่นวัดแล้วก็ครอบครัว Miss Grand ของเราเนี่ยก็ดูแลออยดีมากๆ แบบถึงแม้ออยจะอยู่ไกลต่างแดน แต่ก็มีทักถามแล้วก็ประสานงานคืออยู่ที่เนี่ยออยอยู่คนเดียวก็จริง แต่คือออยรู้สึกว่าออยอุ่นใจทุกครั้งที่ออยได้คุยกับพี่นวัดได้คุยกับพี่แวนแล้วก็ได้คุยกับทุกคนที่คอยช่วยเหลือออยในการประกวดครั้งนี้นะคะ คือใครที่จะมาประกวดมิสแกรนด์เนี่ยออยบอกเลยว่าแบบถ้าคุณได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันอบอุ่น แล้วก็มันไม่ได้ดีแค่คำพูดอะแต่การกระทำมันส่งผลให้ทุกคนเห็นนะคะ บางทีทุกคนอาจจะมององค์กรของเราแบบในแง่ลบแบบมีข่าวมามากมาย แต่ลองเข้ามาอยู่จริงๆสิคะคุณจะรู้ว่าแบบเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆบอสแล้วก็ พี่ๆทีมงานไม่เคยปล่อยมือทุกคนเลย คอยช่วยเหลือแล้วก็จัดการอย่างเต็มที่มากๆ ต้องบอกว่า number one สมชื่อค่ะ ไม่ได้ number one ที่แบบเขาแค่พูดกันมาแต่การกระทำและคำพูดมันส่งผลว่าเนี่ยแหละเวที Miss Grand คือ number one จริงๆ ในตอนนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณดรอัลมานะคะ แล้วก็ทีม Miss Eco International นะคะ ที่ช่วยเหลืออย่างตอนแรกก็เออมันจริงเพราะว่าเขาจบงานเขาก็บินกลับเลย แต่ทีเนี้ยต้องบอกว่าบอสเราใจดี แล้วก็เป็นห่วงลูกสาว ก็ไปทำการไฟ จนดรเอามานะคะเขาก็มารับผิดชอบเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมค่าตรวจของ พี ซี อาร์ test แล้วก็คอยไถ่ถามตลอด คือเราหายแล้วเขาก็เป็นยังไงบ้าง แล้วก็แนะนำเราให้มาที่เมืองไคโร พอมาที่เมืองไคโร เราก็ได้เจอกับช่างภาพนะคะ ก็คือทาเลสนะคะทาเลสก็คือแบบเป็นเหมือนกับ best friend ที่นี่มากๆ คือคอยพาออยไปเที่ยว คอยพาออยไปถ่ายรูป แล้วก็แนะนำประเทศอียิปต์ทำให้ออยได้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าบางคนอาจจะมองว่าคนที่ประเทศอียิปต์เนี่ยดูจะเอาแต่เงินจะเอาแต่ทิปแต่พอออยได้อยู่ใกล้ๆกับทาเลสเนี่ยเขาก็ช่วยออยหลายๆอย่างพาออยไปแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้ออยนะคะ ทุกอย่างราบรื่น รู้สึกได้ว่าแบบเรามีบ้านหลังที่สองอยู่ที่นี่เลย แล้วก็ดีใจที่มีเขาเคียงข้างคอยช่วยออยตลอดในระยะเวลาที่ออยมาอยู่ในไคโรแม้แต่ในชาร์มเอลชีคเขาก็คอยถ่ายรูปให้ออยสวยๆรูปสวยๆที่ลงเฟซก็เป็นเขาถ่ายซะส่วนใหญ่ด้วย ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆ ขอให้เขาได้ดูแล้วออยจะแท็กเขาไม่รู้เขาจะเข้าใจไหม <laughs> แล้วก็อ่ะเรามาสรุปกันว่าการประกวดเป็นยังไงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเรา list ไว้แล้ว คือบ้านเมืองเขานะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบความแบบว่าสะอาด clean แบบญี่ปุ่น อันนี้คือไม่ได้ เพราะว่าที่บ้านเมืองเขามันเหมือนกับบางอย่างอาจจะดูเหมือนยังไม่เสร็จ แล้วก็การขับรถจราจรเนี่ยก็คือ ตามใจฉัน ใครที่แบบว่าค่อนข้างหัวร้อนหน่อย ไม่ชอบรถติด อันนี้ต้องไปใช้ metro น่าจะดีกว่า เขามีรถไฟใต้ดินรถไฟที่แบบคืออันเนี้ยจะรวดเร็วกว่าการนั่งรถสัญจร แล้วคือที่นี่ออยนอนเป็นเหมือน downtown เลย ก็จะติดกับถนนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่ออยพูดอาจจะได้ยินเสียงปีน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 
See you ค่ะ อาฮ่า บีบแตรเก่งมากที่เนี่ย
ไม่ใช่แค่ช่วงเช้าแล้วเอ่อ rush hour อย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่มันเป็นตลอดเวลาเลย <laughs> ใครที่มาเตรียมมาด้วยค่ะ earplug ตัวนี้จะช่วยได้ ก็เหมือนกับประเทศเวียดนาม แต่เวียดนามเนี่ยจะเป็นรถเล็ก แต่ที่นี่จะเป็นรถใหญ่ เราจะค่อนข้างเห็นรถที่สวยงามที่นี่น้อย นอกจากเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งที่ออยไปกินข้าวมาเป็นร้านสบายๆนะคะ ก็คือเป็นฝั่งค่อนข้างคนมีตังค์หน่อย แล้วก็เป็นโซนของพวกสถานทูตแล้วก็ชาวต่างชาติ ฝั่งนั้นเนี่ยก็จะมีรถหรู แล้วก็ความเป็นอยู่เนี่ยก็จะไม่มีเสียงแตรเยอะขนาดนี้ แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าตรงนี้นะคะ คนที่นี่เนี่ยสามารถเดินบนทางด่วนได้งงมากแบบเฮ้ยมันเดินได้หรอถ้าเป็นประเทศไทยคือไม่สามารถที่จะจอดรถแล้วเดินกันไม่สามารถแล้วก็ที่นี่นะคะใครที่ไม่ค่อยชอบลองอาหารใหม่ๆอย่างออยก็เป็นคนที่แบบก้ำกึ่งที่จะลองบางครั้งก็ไม่ชอบลองเลยเพราะเป็นคนที่เหมือนจะทานง่ายแต่ทานยากมากเขาจะทานเนื้อกันเพราะที่นี่จะนับถืออิสลามเป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่ก็จะทานไก่ปลากุ้งเนื้อหมูไม่ทานนะคะใครที่ไม่ทานเนื้อก็เตรียมอาหารมาอาหารที่นี่เค็มมาก <laughs> เค็มแบบ กินเข้าไปแล้วคือแบบลิ้นชาแล้วคนที่นี่ก็ใจดีอย่างที่ออยบอกนะคะทาเลสก็ที่ออยรู้จักก็คือเขาเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากอย่างออยเนี่ยไปเที่ยววันแรกใช่ไหมคะก็คือไปตรงโบสถ์แล้วมันเป็นตลาดนะคะคือเรียกชื่อไม่ถูกที่นี่เรียกชื่อยากมากอ๋อไอไอซามิก Islamic อะไรประมาณนี้ค่ะคือไปถึงอะ security เขาแน่นมากเพราะว่าออยได้ถามสถานทูตเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาจะมีการก่อการร้ายเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี security ค่อนข้างเยอะกันคนก่อการร้ายเอาระเบิดมาระเบิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือพอไปถึงเนี่ยเขาเห็นออยเป็นนักท่องเที่ยวปุ๊บเขาก็เข้ามาคุยโชคดีที่ออยมีทาเลสไปแล้วก็ขอเข้ามาแล้วก็มาตอนระหว่างที่ออยเดินตลาดนะคะก็อย่างที่ในคลิปเห็นก็คือเขามาเดินด้วยเลยก็มาคอยช่วยเหลือแล้วก็ป้องกันเราไม่ให้เกิดเหตุไม่ดีเนาะก็เป็นเมืองที่ค่อนข้าง security แบบแน่นมากคือออยอ่ะนั่งรถบัสจากชาเมลชิกมาที่ไคโรใช่ไหมคะระยะเวลาก็คือแปดชั่วโมงในการนั่งมาคือระหว่างทางที่เรามามันจะมีช่วงหนึ่งให้จอดรถแล้วเราทุกคนจากรถบัสเนี่ยต้องลงรถบัสแล้วก็เปิดกระเป๋าให้เขาดูว่ามีอะไรบ้างแล้วคิดดูว่าออยมีกระเป๋าคือสี่ใบกับก็มีกล่องใหญ่อีกคือเราต้องเปิดให้เขาดูให้หมดเลยเพราะเขาก็จะดูว่ามันมีอะไรบ้างอย่างที่บอกค่ะว่าเขากลัวการก่อการร้ายเพราะที่นี่มีการก่อการร้ายเยอะมากแต่ช่วงนี้น้อยลงเพราะว่าโควิดโควิดก็ทำให้เขาได้หยุด <laughs> เนาะอ่ะต่อแล้วก็เรื่องของความเข้มงวดคือไปที่ไหนก็มีหมดเลยไม่ว่าแม้แต่โบสถ์เขาก็ตรวจเข้มมากพีระมิดก็เช่นกันช่างภาพที่พาไปด้วยก็คือเขามีกล้องก็ไม่สามารถใช้กล้องได้คือเขากลัวระเบิดมากๆเพราะว่าสถานที่อย่างเงี้ยมันเสี่ยงมากมันล่อแหลมต่อไปพูดถึงเรื่องที่เที่ยวคือมันเป็นอะไรที่ Amazing มากออยบอกเลยว่าดูภาพแบบมันก็คือขนลุกแล้วแต่พอเรามาเห็นของจริงได้มาสัมผัสอย่างพีระมิดที่ออยไปใช่ไหมคะคือมันแบบมันยิ่งใหญ่มากนี่พูดไปแล้วก็ขนลุกใครจะสามารถทำอย่างเงี้ยได้ในก้อนหินแบบใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วใช้กำลังมือกำลังคนก่อนปีที่เราแบบนับคริสตศักราชกันด้วยคือมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วอย่างออยไปพิพิธภัณฑ์มาใช่ไหมคะมัมมี่ทุกองค์ก็คือเขาสามารถรักษาสภาพได้อย่างใกล้เคียงคือมันนานมากแต่สภาพยังแบบว่า เรายังเห็นเขาโครงของพระองค์ได้ แล้วก็วัฒนธรรมของเขาคือต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริง ๆ อยากให้ใครที่แบบว่าอยากมาควรมาค่ะ ควรมามากๆ เราได้มาเห็นวัฒนธรรมของเขา แล้วก็ความยิ่งใหญ่ในประเทศของเขา คืออย่างออยมาในช่วงที่เขาย้ายมัมมี่นะคะ จากพิพิธภัณฑ์เก่าไปพิพิธภัณฑ์ใหม่ คือพิพิธภัณฑ์ใหม่ของเขาเนี่ยกำลังจะเปิดในช่วงปลายปีนี้แหละ คือตรงนั้นน่าจะอยู่ตรงข้ามกับพีระมิดเลย ที่ออยเห็นคือใหญ่มาก เขาบอกเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ก็เตรียมตัวมากันได้เลยถ้าหลังโควิดหมดเนาะ ก็ อยากให้มากันจริงๆค่ะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่เป็นเมืองที่ว้าวแล้วเราสามารถว้าวได้อีก คือใครมาก็ต้องเตรียมแมสให้ดี เพราะว่าที่นี่ฝุ่นเยอะ แล้วก็เรื่องที่ควรระวังก็คือแท็กซี่ แท็กซี่ที่นี่ก็คือเขาก็จะ up ราคาเราพอเห็นเราเป็นนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Uber สำคัญมาก เราออยโชคดีที่แบบว่าเราก็ไม่มี Uber แต่เราก็เดินมาที่โรงแรม แล้วก็ให้เขาช่วยเปิดให้หน่อยว่าไปที่นี่นะ แล้วก็ออยโชคดีที่ไปเจอสถานทูตแล้วก็เจอร้านอาหารไทย คือที่นั่นน่ะเราพูดภาษาอังกฤษมาตลอด ถึงแม้ภาษาอังกฤษเราจะง่อยมาก <laughs> แต่เราไปถึงแล้วเราได้พูดภาษาไทย มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจเหมือนเรามีบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วขอขอบคุณร้านสบายสบายมากเลยนะคะ ที่ให้ข้าวต้มมัดได้ เอาไว้ไปกินระหว่างทางนะคะ แล้วก็มีน้ำพริก น้ำพริกคือมาได้วันสุดท้าย ทำไมฉันไม่ได้วันแรก ๆ ที่ฉันไม่อยู่ <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเอนะคะ รองสถานทูตที่แบบว่าช่วยเหลือกันตลอดมานะคะ ที่แบบตั้งแต่ออยเป็นผล positive จนออยเป็น negative นะคะ จนวันนี้ออยบินแล้วก็ให้การช่วยเหลืออย่างดี มาประเทศอียิปต์นะคะ อย่าลืมมาที่ร้านสบายๆ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็แจ้งสถานทูต เพราะสถานทูตที่นี่ดูแลดีมาก เราไม่ต้องห่วงเลย คือออยบินมาหลายประเทศมาก เราไม่เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่เราเป็นอยู่เนาะ คือทำให้เราได้รู้ว่าสถานทูตที่มีแต่ละประเทศเนี่ยมันดีมากๆ ก็นี่อ๋อลืมเลยขนม <laughs> คือออยชอบมาก กินทุกวัน ใครมาที่อียิปต์ต้องกินเจ้าขนมนี้นะคะ เป็นเหมือนครัวซอง อันนี้เป็นครัวซองรสแบบว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ครัวซองรสช็อกโกแลตเฮเซลนัท คืออร่อยมากแล้วราคาก็ไม่แพงนะคะที่นี่ น้ำที่นี่ไม่แพงเนาะ ก็เอาเป็นว่ามาอียิปต์ต้องมา <laughs> คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจออยกันนะคะ เดี๋ยวจะทำว่าวิธีการดูแลตัวเองในระหว่างที่เราเป็นโควิดเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เย้ เป็นกำลังใจให้กับออยนะคะ ให้ออยมีแรงทำคลิปกันต่อไป วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ เจอกันว่าทริปหน้าเราจะไปไหน เราจะได้ไปประเทศไหน เจอกัน